ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์หรือวิกฤตเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะ ที่จะเอามาสอนลูกๆของเรานะคะ ในการฝึกทักษะ EF หรือทักษะที่มีอยู่ในศตวรรษที่ 21 นะคะ อย่างแรกที่ครูนัทอยากจะฝากไว้เลยก็คือ การคิดแบบทีละขั้นตอนค่ะ มันจะยากมากเลยค่ะ เวลาที่เราเจอวิกฤตเนี่ยเพราะมันมีความกลัว มันมีความโกรธ มันมีความหวาดหวั่นอยู่ข้างในนั้นทำให้เราเนี่ยฝ่าวิกฤตไปได้ยากมาก แล้วก็ความคิดของเราเนี่ยมันฟุ้งไปหมดเลย มันหวาดกลัวไปหมดเลย มันโกรธไปหมดเลย มันกลัวไม่ปลอดภัยไปหมดเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นการฝึกให้ลูกเห็นสถานการณ์แบบนี้ โดยการเอาข่าวมาเล่ากัน เอาข่าวมาคุยกัน แล้วถามว่าลูกคิดเห็นยังไงล่ะ เปลยๆมันออกมาค่ะ แล้วเราก็มาคุยกันว่า ถ้าเราคิดเป็นขั้นตอนลูกว่าขั้นตอนแรกควรทำอะไรดี ฝึกคิดกับสถานการณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าการซ้อมใหญ่นะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขาเนี่ยจะต้องเจอวิกฤตจริงๆเนี่ยเขาจะได้ตระหนักและคิดขึ้นได้ว่า เรามีการซ้อมใหญ่ไว้แล้ว สิ่งสำคัญในการซ้อมใหญ่ก็คือว่าอารมณ์ที่เป็นปกติเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเจอเหตุการณ์เราจะเจออารมณ์ที่มันไม่ปกตินะคะ แต่เวลาที่เราอยู่ปกติเนี่ยเราจะสามารถมีความคิดได้ ตอนที่เราปกติกันเราซ้อมมันบ่อยๆค่ะ เวลาเราเจอสถานการณ์วิกฤตจริงๆ ลูกของเราจะสามารถเอาตัวรอดได้ค่ะ